ไหนกระต่ายโดดกระโดดเร็ว เอาลุก ลุกขึ้นไม่เจ็บกระต่ายกระต่ายไม่เจ็บ เอาเร็ว ไหนทำเร็วทำ อุ้ย ตุ๊กตี ไม่เจ็บไม่เจ็บสักนิดนึง
โอ้เหยียบไหมนี่กบอยู่นี่นี่
ไหนตีมาเลย ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลย นี่จับมันนี่จับมันเลาะหนังเลยนะจับมันเลาะหนังบี้มันเลยบี้มัน ทำลูกใหญ่ไหม ทำลูกใหญ่ไหมทำลูกใหญ่ไหมวะ ทำลูกอ๋อ มาดูดิ